ของสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยกันบ้างครับได้เปิดแผน หก เอ ครับพัฒนากีฬาทางน้ำของไทยแบบยั่งยืนหวังนักกีฬาไทยครับกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งครับในการแข่งขันเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง สมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยจัดประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับโดยมีทางท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนายกสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยมอบหมายให้ทางพลเอกสิริชัยดิษฐกุลนะครับอุปนายกสมาคมเป็นประธานเปิดการประชุมผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งเป็นการแถลงแผนนโยบายครับเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้แก่คณะทำงานและสโมสรสมาชิก พลเอกศรีชัยกล่าวว่าครับคณะกรรมการบริหารมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างจริงจังในการพัฒนานักกีฬาและบุคลากรกีฬาอย่างยั่งยืน รวมถึงเพิ่มนะครับในเรื่องของศักยภาพของนักกีฬาสู่ความเป็นเลิศด้วยการนำวิทยาศาสตร์การกีฬามาปรับใช้อย่างเต็มระบบ รวมทั้งยังส่งเสริมการจัดกิจกรรมของสมาคมเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันว่ายน้ำระดับนานาชาติ พลเอกศรีชัยครับกล่าวต่อว่าหลังจากนี้ครับจะมีการแต่งตั้งคณะทำงานเพิ่มสองคณะก็คือศูนย์วิจัยและพัฒนาเพื่อความเป็นเลิศและหรือทาง ที พี ดี ซี นะครับรวมถึงฝ่ายวิทยาศาสตร์การกีฬา จะทำหน้าที่ร่วมกันครับเป็นแผนพัฒนาผ่านวิสัยทัศน์ หก เอ เพื่อยกระดับกีฬาทางน้ำให้ประสบความสำเร็จในเอเชียนเกมปี สองพันยี่สิบสอง โดยวิสัยทัศน์ หก เอ ครับประกอบไปด้วยทาง Logistics นะครับ Multiplication นะครับ ก็คือการเพิ่มจำนวนนักกีฬาในทุกระดับขั้นนะครับก็คือโดยเน้นการสร้างนักกีฬาเยาวชน สอง นะครับก็เป็น Ability Enhancement นะครับ ก็มุ่งเน้นในการพัฒนานักกีฬาให้ประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับนานาชาติ Acknowledge นะครับ เอ่อ Acknowledgement นะครับก็เป็นการเพิ่มองค์กรความรู้ครับให้กับผู้ฝึกสอนผู้ตัดสินของไทยครับเพื่อผลักดันเข้าสู่องค์กรกีฬานานาชาติ Access นะครับก็คือการจัดหาทุนครับสนับสนุนในทุกภาคส่วน Administration นะครับก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารงานของทางสมาคมโดยนำเทคโนโลยีต่างๆมาปรับใช้อย่างเหมาะสมและสุดท้ายก็คือทาง Associate นะครับก็คือความร่วมมือกันของทุกฝ่าย ทางด้านแพทย์หญิงสุภรักษ์อินทรพิชัยครับเลขาธิการสมาคมกีฬาว่ายน้ำแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่าทางสมาคมครับอยู่ระหว่างการรอผลพิจารณาจากกรมควบคุมโรคว่าจะสามารถเปิดสระว่ายน้ำให้กับนักกีฬากลับมาฝึกซ้อมได้ตามปกติหรือไม่ เนื่องจากหลังจากที่มีโปรแกรมการแข่งขันว่ายน้ำรายการสำคัญในประเทศไทยนะครับยาวจนไปถึงปลายปีนี้หวังว่าครับจะได้เห็นการพัฒนาของนักกีฬาไทย รวมถึงนะครับโดยทางสมาคมก็เตรียมกำลังพิจารณาเรื่องของงบประมาณสนับสนุนพัฒนานักกีฬาครับในช่วงของสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยนั่นเองนะครับ